เปิดตัวเลขสัญญาเช่า ยี่สิบ ปีตั้งรูปปั้น ครูกายแก้ว สร้างโดม หกสิบ ล้านช่วยปิดบัง กรณีครูกายแก้วจะย้ายหรือไม่ย้ายคืบหน้าล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสิบหก นายชาลีนพวงศ์ ณ อยุธยา เลขานุการประธานกรรมการบริหารโรงแรม เดอะบาซ่าแบงคอก ย่านรัชดาลาดพร้าว ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน เบื้องต้นยืนยันว่าไม่มีการย้ายครูกายแก้วอย่างแน่นอน ตั้งแต่ครูกายแก้วมาตั้งเป็นผลบวกกับโรงแรม ยอดจองโรงแรมเต็มหมด นักท่องเที่ยวแน่น ช่วยพลิกฟื้นธุรกิจโรงแรม ในส่วนของผู้ที่มาเช่าคือผู้เช่าช่วงต่อโดยอาจารย์หน่อยแนะนำให้ปรับฮวงจุ้ยของโรงแรมให้ดีขึ้น อาจารย์หน่อยจึงขอเช่าพื้นที่ตรงนี้เพื่อนำครูกายแก้วมาตั้ง โดยมีการจ่ายค่าเช่ารายปีปีละ สองล้านสี่แสนบาท ทำสัญญาเช่าเป็นสัญญาระยะเวลา ยี่สิบ ปี ย้ำว่าขณะนี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาที่โรงแรม ส่วนมากเป็นไต้หวันฮ่องกงช่วยฟื้นธุรกิจโรงแรม ส่วนพื้นที่ของโรงแรมเป็นพื้นที่ของการรถไฟทั้งหมด โรงแรมเช่าการรถไฟอีกที และโรงแรมมีสิทธิจะให้เช่าช่วงต่อ บริษัทครูกายแก้วโดยอาจารย์หน่อยเป็นผู้เช่าพื้นที่ และทางกทม.ยืนยันว่าโรงแรมไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่อย่างใด เรายินยอมจะทำสิ่งปิดบังตาเพื่อให้สังคมสบายใจ ขณะนี้เริ่มก่อสร้างแล้วใช้งบไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้าน ทั้งนี้ก่อนจะมีการสร้างโดมปิดบังครูกายแก้วซึ่งใช้งบกว่า หกสิบ ล้าน ทางคุณชาญผู้บริหารโรงแรมถูกหวยกว่า สิบห้า ล้านจึงช่วยเหลือเงิน ยี่สิบ ล้านในการสร้างโดมปิดบังครูกายแก้วด้านกรณีของนายไพโรจน์ทุ่งทองเป็นผู้ถือหุ้นร้อยละ แปดสิบ ของโรงแรมเดอะบาซ่า ซึ่งถูกธนาคารฟ้องบังคับหนี้และล้มละลาย ในฐานะผู้ค้ำประกันการไปให้ข่าวว่าเป็นเจ้าของตัวจริง ส่งผลต่อความเชื่อมั่นโรงแรมเตรียมฟ้องร้องทั้งทางแพ่งและอาญา โดยคุณชาญซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจและประธานกรรมการบริหารเดอะบาซ่าทำธุรกิจร่วมกับเดอะสตรีท ได้รับแต่งตั้งให้ทำแผนฟื้นฟูโรงแรม มีอำนาจเต็มในการบริหารตามคำสั่งศาล และเจ้าหนี้เห็นชอบเกือบทั้งหมด นายสิทธิชัยหอมสิริวัลฝ่ายกฎหมายเปิดเผยว่าคุณไพโรจน์ไม่มีสิทธิในการบริหารแล้ว เป็นเพียงแค่ผู้ถือหุ้นที่ผ่านมา คุณชาญดำเนินการตามกฎหมายทุกขั้นตอน และกิจการดีขึ้นมาตลอด ฝากถึงคุณไพโรจน์และพวกหากให้ข่าวเสียหายจะฟ้องทั้งแพ่งและอาญา โดยขณะนี้มีคดีฟ้องร้องกันหลายคดี จากการบริหารผิดพลาดของคุณไพโรจน์นายชาลีเปิดเผยต่อว่าคุณชาญตรวจพบการทุจริตที่เกิดขึ้นในโรงแรมจึงจำเป็นต้องดำเนินคดีกับไพโรจน์ มูลค่าความเสียหายนับหนึ่งร้อยล้านบาทแนะนำคุณไพโรจน์ควรเข้ามาคุยกัน ไม่ใช่ไปบอกว่าเราไม่ให้เข้าโรงแรมเบื้องต้นฝ่ายกฎหมายของโรงแรมมีการฟ้องนายไพโรจน์มีสองคดีพรบหุ้นส่วนลักทรัพย์ และจะทยอยฟ้องเรื่อยๆไม่ต่ำกว่าสามสิบคดี